สวัสดีครับ ผมน้าแด่มครับ วันนี้ผมแนะนำการทำไฟนะครับ ไฟแต่งในรถ Mitsubishi สตาด้า นะครับ คันนี้ไล่เรียงกันที่ข้างบนเลยครับ ครับ เป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ หน้าขาวหลังแดงครับ ติดตามด้วยไฟโลโก้ครับ โลโก้เป็นแดงครับ เข้ากับธีมด้านบนเลยนะครับ ด้านบนเป็นหน้าขาวหลังแดงครับ ตามมาด้วยด้านล่างครับ ด้านล่างเป็น Ice Blue ทั้งหมดนะครับ แม้กระทั่งไฟโลโก้ก็ยังเป็น Ice Blue นะครับ อันนี้ไฟป้ายทะเบียนเป็น Ice Blue ครับ ออกแนวสีฟ้าๆนะครับ ฟ้าขาวนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็น Ice Blue เหมือนกันนะครับ ในส่วนของไฟหรี่นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ แต่ตามดูด้านหลังครับ ด้านหลังเราเปลี่ยนไฟท้ายนะครับ จากไฟเดิมเป็นไฟโดนัทนะครับ เป็นไฟโดนัทซิ่งเลยนะครับ แล้วก็ยังมีป้ายทะเบียนที่เป็นสีฟ้าเหมือนกันนะครับ ที่เรียกว่าสี Ice Blue นะครับ นี่ครับ ไฟท้าย มองด้านท้ายครับเต็มๆครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ใช้ Mitsubishi สตาด้า อยู่นะครับ ต้องการอัปเกรดไฟนะครับ ให้มีความแตกต่างจากคันอื่นนะครับ มีความสวยงามยามเวลาค่ำคืนนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่น้าแด่มครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ครับ หรือทักมาทาง ไอ ดี ไลน์ ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ